มาคุมเดิมฉัน ได้ทุกสัญญาแปรปันแนวใด ได้ทุกสัญญาแปรปันแนวใดคนว่าไตทั้งสามอย่าให้ไหลมาปกป้องให้มาคงมาคุมมาคุมมาเลื่อมสาธุเด้อให้มาเที่ยวข้าโดยยามข้าสิว่าก่อนคุณพระพุทธคอยมาอยู่สัญญามีวันไหลลงสาธุเด้อคุณพระธรรมพระสงฆ์จงนำพานำน้องขอให้ตนโต
บอกเพื่อนนะคะคนนี้บอกเพื่อนนะคะ เราจะต้องแบ่งคะแนนให้เพื่อนนะคะ
ปัญญาดีสีแจง
ข้างหลังด้วยค่ะ ข้างหลังด้วยค่ะ
ยามนั้นเด้อยามสิ สาธุเด้อคุณอีสวนเจ้าได้มาคุมเดิมฉัน
เราจะต้องรอดูนะคะว่าจะจบหรือเปล่า
ได้ทุกสัญญาแปรปันแนวใดได้ทุกสัญญาแปรปันแนวใดคนว่าไตทั้งสามอย่าให้ไหลมาปกป้องให้มาคงมาคุมมาคุมมาเลื่อมสาธุเด้อให้มาเที่ยวข้าโดยยามข้าสิว่าก่อนคุณพระพุทธคอยมาอยู่สัญญามีวันไหลลงสาธุเด้อคุณพระธรรม
สอบนะคะ
บอกเพื่อนนะคะคนนี้บอกเพื่อนนะคะ
พระสงฆ์จงนำพานำน้องขอให้ตนโต
เราจะต้องแบ่งคะแนนให้เพื่อนนะคะ
ปัญญาดีสีแจง
ข้างหลังด้วยค่ะ ข้างหลังด้วยค่ะ
ยามนั้นเด้อยามสิ สาธุเด้อคุณอีสวนเจ้าได้มาคุมเดิมฉัน
เราจะต้องรอดูนะคะว่าจะจบหรือเปล่า
ได้ทุกสัญญาแปรปันแนวใด
ขอลูกสาวได้เอเด้อจ้านี่คือสอบนะคะ คนเก่งของแม่แม่เอ้ย คนเก่งของแม่แม่ เยี่ยมมากเลย ขอบค่ะวันนี้ค่ะ ดูแลนิสิตรักและสามัคคีกันจังเลยค่ะ <laughs> เอกหมอลำนะคะ อาจารย์โบดำลำซิ่งนะคะ ขอบคุณอาจารย์มากๆเลย น่ารักมากๆ ดูไปยิ้มไปนะจ๊ะสาวน้อยของเรา
ได้ทุกสัญญาแปรปันแนวใด ได้ทุกสัญญาแปรปันแนวใดคนว่าไตทั้งสามอย่าให้ไหลมาปกป้องให้มาคงมาคุมมาคุมมาเลื่อมสาธุเด้อให้มาเที่ยวข้าโดยยามข้าสิว่าก่อนคุณพระพุทธคอยมาอยู่สัญญามีวันไหลลงสาธุเด้อคุณพระธรรมพระสงฆ์จงนะคะ
บอกเพื่อนนะคะคนนี้บอกเพื่อน
เราจะต้องแบ่งคะแนนให้เพื่อนนะคะ
ปัญญา
ข้างหลังด้วยค่ะ ข้างหลังด้วยค่ะ
สาธุเด้อคุณอีสวนเจ้าได้มา
นะคะว่าจะ
ได้ทุกสัญญาแปรปันแนวใด ได้ทุกสัญญาแปรปันแนวใดคนว่าไตทั้งสามอย่าให้ไหลมาปกป้องให้มาคงมาคุมมาคุมมาเรื่องสาธุเด้อให้มาเถิงข้าโดยยามข้าสิว่าก่อนคุณพระพุทธขอให้มาอยู่สันมีวันเลยลงสาธุเด้อคุณพระ
บอกเพื่อนนะคะคนนี้บอกเพื่อนนะคะ เราจะต้องแบ่งคะแนนให้เพื่อนนะคะ
ปัญญา
ข้างหลังด้วยค่ะ ข้างหลังด้วยค่ะ
สาธุเด้อคุณอีสวนเจ้าได้มาคงเดิมฉันได้ทุกสัญญาแปรปันแนวใดได้ทุกสัญญาแปรปันแนวใดคนว่าไตทั้งสามอย่าให้ไหลมาปกป้องให้มาคงมาคุมมาคุมมาเรื่องสาธุเด้อให้มาเถิงข้าโดยยามข้าสิว่าก่อนคุณพระพุทธขอให้มาอยู่สันมีวันเลยลงสาธุเด้อคุณพระ
บอกเพื่อนนะคะคนนี้บอกเพื่อนนะคะ เราจะต้องแบ่งคะแนนให้เพื่อนนะคะ
ปัญญา
ข้างหลังด้วยค่ะ ข้างหลังด้วยค่ะ
สาธุเด้อคุณอีสวนเจ้าได้มาคงเดิมฉันได้ทุกสัญญาแปรปันแนวใดได้ทุกสัญญาแปรปันแนวใดคนว่าไตทั้งสามอย่าให้ไหลมาปกป้องให้มาคงมาคุมมาคุมมาเรื่องสาธุเด้อให้มาเถิงข้าโดยยามข้าสิว่าก่อนคุณพระพุทธขอให้มาอยู่สันมีวันเลยลงสาธุเด้อคุณพระ
บอกเพื่อนนะคะคนนี้บอกเพื่อนนะคะ เราจะต้องแบ่งคะแนนให้เพื่อนนะคะ
ปัญญา
ข้างหลังด้วยค่ะ
ขอให้ลูกสาวได้เอเด้อจ้าในการสอบครั้งนี้ ลูกสาวของเราเก่งเก่งเสียงก็เพราะเพราะนะคะแม่แม่เอทุกวิชาเด้อลูกจ๋า
ได้ทุกสัญญาแปรปันแนวใดคนว่าไตทั้งสามอย่าให้ไหลมาปกป้องให้มาคงมาคุมมาคุมมาเรื่องสาธุเด้อให้มาเถิงข้าโดยยามข้าสิว่าก่อนคุณพระพุทธขอให้มาอยู่สันมีวันเลยลงสาธุเด้อคุณพระ
ดูแล้วมีความสุขมากเลยนะคะ เป็นงานสอบที่ไม่เครียดเลยนะคะ เพื่อนๆยิ้มนะคะ เราดูเราก็มีความสุขนะคะ ส่งกำลังใจให้ลูกสาวคนสวยของเราเด้อจ้ะ ขอให้ลูกนะคะ สู้ๆได้เอทุกวิชาเด้อ ลูกสาวคนเก่ง แม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ เป็นกำลังใจให้ล่าเด้อล่าจ๋าขอบคุณมากๆค่ะ